ครับ อันนี้เป็นการรีวิวนะครับ Suzuki GD110 นะครับ อันนี้เดิมๆสภาพเดิมๆ อันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกของการแนะนำนะครับ อ่า Suzuki GD110 นะครับ คลิปต่อๆไปนะครับจะไปถ่ายทำ รถของสมาชิกนะครับของ GD110Chiangmai นะครับที่แต่งแบบต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาไปถ่ายทำอันนี้คือสภาพเดิมๆเดิมๆของรถ GD110 นะครับ ซึ่งกลุ่มเชียงใหม่ของเราก็มีอยู่หลายคันนะครับ ซึ่งของผมนี้เดิมๆนะครับเดิมๆเลยนะครับ น้องๆขอร้องว่าไม่ต้องไปแต่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าคันเดิมๆเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็โลโก้ของกลุ่มนะครับเชียงใหม่ของเรานะครับ อันนี้เป็นโลโก้เก่านะครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนแปลงใหม่ละนะครับ อันนี้จะเป็นร้านของสมาชิกของเรานะครับ เอ็น อาร์ Custom นะครับ อยู่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งคลิปต่อไปนะครับจะไปถ่ายทำรถของเจ้าของ เอ็น อาร์ Custom นะครับ ให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนนะครับ ซึ่งหลายแนวนะครับที่กลุ่มของเชียงใหม่เราได้ตกแต่งนะครับครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียนใหม่นะครับ ปกติเดิมๆ ตอนนี้ก็ขับได้อยู่ประมาณ หมื่นหกพัน กว่ากิโลนะครับ จะเป็นระบบสตาร์ทมือนะครับ ระบบสตาร์ทมือนะครับ ส่วนเครื่องนะครับ ส่วนเครื่องก็จะเป็นระบบคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาร์บูเรเตอร์ ท่ออันนี้ก็ท่อเดิมๆนะครับ แต่กลุ่มของเชียงใหม่เราก็เยอะนะครับ ที่เปลี่ยนท่อ ท่อแท็บท่อแอโร่นะครับ ท่อเยอะแยะเลยนะครับ คลิปต่อไปผมจะไปถ่ายทำให้ดูนะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมติดกองหลังนะครับ ประโยชน์เยอะดีนะครับ ก็ลองฟังเสียงนะครับ ฟังเสียง ตัดมือนะครับ อันนี้เสียงธรรมดาธรรมดานะครับ มีบางคันที่ดังเยอะแยะเลย เดี๋ยวก็ไปเก็บเป็นข้อมูลมาให้นะครับ จะถ่ายทำคลิปต่างๆ ให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปแรกสำหรับของกลุ่ม GD110Chiangmai ของเรานะครับ รับรองนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะไปถ่ายรถของสมาชิก ที่ได้ทำการแต่งแบบต่างๆนะครับ ไว้ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ